รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เอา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 
อ่ะนี่มีอีกสองอย่าง
นี่แล้วก็เก็บลงเก็บร้านให้แม่ด้วย เดี๋ยวแม่จะต้องไป ก็พ่อในห้อง ไอ้นอนนึกนอนไม่ออก
เออ
เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
ใช่เองเนี่ยวันวันเนี่ยไม่เคยได้
ทางนี้
ซ้อมด่าลูกก่อน เองเนี่ยวันวันเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเลยมีไหมมีไหมสมองที่คิดจะช่วยทางร้านบ้างอะฮะ
เท่านั้นยังไม่พอ
เท่านี้พอไหม พอ
อันนั้นพอ
ถ้าเท่านี้แล้วมันแบบนี้ล่ะ
อันนั้นไม่พอ
เหรอ
จะบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอ
เท่านี้ล่ะพอ
โอ้ย
เล่นไปแล้วอ้าวเหรอ
เออ
ไม่รู้สิ
เท่านั้นยังไม่อย่าไม่ต้องนะ
ระแวงหมดแล้ว
เออเท่านั้นยังไม่พอแกยังพาเพื่อนๆเข้ามากินดึกดึกดื่นๆแล้วหน้าไว้ใจไม่ได้สักคน
แม่แม่ก็มันเลิกกองดึกนี่คะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่หนูพาเพื่อนพาครูมาหนูมีเหตุผล
เหตุผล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 อะไรของเอง
เอ้าพ่อแม่ไม่รู้หรอว่าหนูเนี่ยมีโอกาสได้เป็นนางเอกแล้วนะ
โอ้โหนี่ตื่นตื่นตื่นกำลังฝันอยู่ละมั้ง
เออ
นี่
อะไรเรา
ใครเขาเอาเป็นนางเอกนะหนังเขาก็เจ๊งหมดทุกเรื่องนั่นแหละโอ้โห
เดี๋ยวค่ะป้า นี่ป้าเป็นแม่ภาษาอะไรอ่ะใช้ไม่ได้เลย
ภาษาไทยนี่แหละจะทำไม
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
นี่เดี๋ยวฟังมานานว่าเมียฉันใช้ไม่ได้ได้ไงฮะ
ก็ทำไมอ่ะ
เมื่อวานนี้ไปซื้อไอติมทอดของตีอะไรนะ
ตี๋ ดอกสะเดา
เออยังซื้อมาให้เลย
เออไปไปด้วยใช้เมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น
คุณป้าเป็นแม่ภาษาอะไรคะทำไมล่ะไปดูถูกลูกสาวตัวเอง ระวังเหอะลูกสาวป้าเนี่ยจะตกต้นเหมือนป้า เอ้ย
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่ใช่ค่ะจะตกต่ำตามปากป้าน่ะ
เออเออครูคะไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
สำลักเปล่ากันแล้ว
เอากระเลนไหนนี่ไม่ใช่ของ
ไม่ต้องด่าขนาดนั้นก็ได้ครูเดี๋ยวมันเข้าหนูค่ะ
ก็พ่อแม่เขาห้ามแช่งลูกเข้าใจไหม
เอาละเอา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 ถ้าอย่างนั้นจะทำอะไรก็เชิญ
อืม
จริงเหรอคะ
จริงไหมเนี่ย
อืม
ทำอะไรก็เชิญเหรอเอาอย่างงี้ไปเข้าห้องกัน
เออ
เฮ้ย นั่นไงลูกสาวค่ะ
หมายความว่าอยากจะเป็นดาราก็เชิญแต่เก็บลงเก็บร้านเดี๋ยวแม่จะไปไอ้ก็พ่อ อะไรวะ
วันไหนล่ะไหน
นอน
เออ
นึกนอนไม่ออกสักที
นึกยากจริงๆเลย
ไปไปไป
ไปไปพ่อแม่พักผ่อนก่อน
ทำทำแต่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 
เอาอีกแล้ว
แดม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 
แต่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  ได้ไหม
ฮะ
หรือยาว เปิดประตู
เปิดออกดู ว่าเป็นยังไง
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเล่น เล่นเล่นทุกวัน
เป็นอันว่าเป็นอันว่าอันนี้ได้ผล
มีมีแอบไปใส่หัวปูดกันมาด้วยอ่ะ
ทีหลังทีหลังไม่ต้องร้องแล้ว
ว่าหายไปพักไหน
ไปใส่มานี่
ถึงถึงว่าไล่เพลงกันใหญ่เลย
อ่ะกิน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 
พอได้ปุ๊บเข้าเลยอ่ะ
เข้าเลย
ได้แล้วไง
พรุ่งนี้นะ ไอ้บทนางเอกมันต้องไม่มีใครเกินน้องมะลิแน่นอนน้องมะลิต้องได้เป็นนางเอกเรื่องนี้ และส่วนบทพระเอกแล้วก็ จะต้องเป็น
ฉันแน่นอนเว้ย
ใช่ต้องเป็นแกแน่ๆเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
จะเป็นแกได้ไงต้องเป็นฉันดิวะ
อ้าวเพราะฉันเกิดมาคู่กับมะลิ
นี่ถ้าแกจะเป็นพระเอกแล้วก็แกต้องข้ามศพฉันไปก่อนไอ้แคะ
อ้าวได้เลยเตี้ยมาสิวะ
Stop เลิกกัดกันค่ะเลิกกัดกันแล้วนั่งลง
นั่งลง
ค่ะพุดเดิ้ลกับชิวาว่านั่งลงค่ะ
ทั้งคู่เลยนะ
นั่งลง
อืม
เรื่องที่ว่า มาริเนี่ยจะได้เป็นนางเอกหรือไม่เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกเธอสองคน
ใช่
แต่มันขึ้นอยู่กับ หมอดูของมหาเศรษฐีนั่นต่างหากล่ะ
เรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยเหรอ
เออว่าแต่ท่านเศรษฐีเนี่ยเขาเป็นคนงมงายอะไรขนาดนั้น
โอ้ยพี่เขาจะงมงายหรือไม่งมงายก็เรื่องของเขาแต่พี่รวยได้เท่าเขาหรือเปล่า
มาเละตอนนี้พี่ยังไม่รวยนะ แต่พี่จะอดทนทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของเรานะจ๊ะมะลิจ๋า
โอ้ยอดทนไปคนเดียวละค่ะมะลิไม่รอหรอกมะลิไปก่อนนะคะ
ไม่ดูตัวเลยแคะ
ไอ้เตี้ยปากเลยนะ
สวยยังสวยยัง
ไม่เลิกทะเลาะกันอีกกิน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 
นี่นี่รู้เลยไม่ใช่ปลาโอกาแลของกินก่อนบ่ายอันนี้เหนียวมาก
ให้อันนี้ปลา
มะลิอย่าหนีพี่ไปไหนนะ
ไม่ไม่รอไม่เอาอะไรทั้งนั้นเพราะว่าตอนนี้มะลิมีนัดแล้วค่ะครู
มีนัดกับใคร
เออ น้องมะลิจ๋าตอนนี้พี่จอดเฟอร์รารี่ลัมโบกินี่เวสแล้วก็ยามา เพื่อจะพาน้องไปกินซาลาเปาทับหลีที่สะพานสังฮี
เฮ้ย เอาไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
หน้ามันคุ้นๆว่ะ ใครวะหน้าเหมือนไอ้ ไอ้ขี้เก๊กคนนั้นอะที่มันเป็นแฟนของแม่ดาราใหญ่ที่นิสัยไม่ค่อยดีอะ
เออว่ะ ฟังฟังเลยนะครับอดีตไม่สำคัญแต่ปัจจุบันผมมีน้องมะลิทั้งใจครับผม
เฮ้ย ได้ไงวะเนี่ย
น่ารักตลอดเลยอะพี่ปาริเยส
อย่าดึงอย่าดึงพอดึงแล้วมันจะคลายตัวยาก
แหม เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่าค่ะเพราะถ้าเกิดเราไปดึกหนูจะง่วงนอน
อ้าวถ้าง่วงก็ไม่เป็นไรง่วงก็นอนเดี๋ยวพี่จะนอนเป็นเพื่อน
อุ้ยตกด้วยนะ
ไอ้มีเกาค้างเลย อะไรวะ
อยู่นี่เอง
ปาริเยส
ปาริเยสปาริเยส
ทำไม
นอกใจใช่เหรอนี่นอกใจฉันอีกแล้วเหรอเจ้าชู้อีกแล้วเหรอพี่เตือนแล้วนะยังไม่เลิกอีกเหรอไอ้เรื่องเจ้าชู้อะยังไม่หยุดอีกเหรอ
เลิกแล้ว
พอได้แล้วพอเถอะขอร้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอ่อจะให้ครูอ้วนเอ่อซุบซิบตอนไหนคะ
ก็แล้วแต่ครู
เอางับไม่ทันนู้นเลยอะค่ะ
ยังไงยังไงขาด้วย
นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ไหนบอกว่ามีงานกลางคืนแล้วตามมาถูกได้ไงที่นี่
ก็ตอนแรกก็มีงานกลางคืนก็ไว้ใจนะนี่อยู่บ้านไว้ใจก็ให้ออกมาทำงานก็ไว้ใจเพื่อนโทรมาไงนี่นี่เห็นรถเขาว่าน่าจะใช่อยู่ที่โรงแรมเนี้ยใช่หรือเปล่า
รถอะไร
เราก็ไม่เชื่อรถที่เขาขับไปอ่ะเราก็ไม่เชื่อจะมาเขาบอกทะเบียนเลขนี้ใช่ไหมไอ้ใช่เราก็เลยตามมาดูอยู่ด้วยกันจริงด้วย
จริง
อดีตไม่สำคัญแต่ปัจจุบันเปลี่ยนรถแล้ว
นอกใจเหรอฮะไปหามะลิโถนี่มันแค่ตัวประกอบกระจอกงอกง่อย
อะทำไมยะทำไมฮะฉันไม่ต้องแย่งใครหรอกค่ะถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รัก
นี่ปากนี้มันต้องโดนตบเอาไหม หลบเหรอหลบเหรอ ตบพลาด
โอ้โห
เธอตบฉันไม่ได้หรอก
ตบแป๊บเดียวตบแป๊บเดียวมีศัตรูพืชเลย
อะไรอ่ะเพีย
เอาเอาแล้วเดี๋ยวนะโอ้ยตัวแรกใส่มาแล้วอะ หนักแล้วพวกคุณ
คิดเลยนะตัวต่อไปคิดเลยนะ
เตรียมนะเตรียมจะเอาแล้วนะ
คิดเลย ไอ้นี่ฉันตบพลาดฉันตบไปโดนปริเยสเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
หลบไปฉันจะตบแก
มาเลยเข้ามาเลย
แกต้องโดนตบฉัน
อย่าอย่าทะเลาะกัน
อ๋อคิดอะไรไม่ออกเลยทีเนี้ย โอ้ยทำไมหนักจังอ่ะ
เอาฉันตบพลาด
นี่ตบแบบนี้จอดเรือได้เลย
อะไรอ่ะ
เสียงดังเป๊ะเฮ้ย ไม่ค่อยได้อ่ะ
เอาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เธอพลาดอีกแล้วนะ
ฉันพลาดสองคนแล้วไม่ได้แล้วฉันจะตบแกให้ได้วันนี้
เข้ามาเลย
ไม่ต้องหลบนะ
มา มีกับเขาไหม
เน้นมาก
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีไหมเนี่ย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่ามีตังค์ไหม
ทำอะไร
เอามานี่เดี๋ยวพี่ขายให้มุกหนึ่ง
ลองลองดูของก่อนดูของ
ดูของก่อนดูของก่อน
ดูของ
ให้มีอะไรอ่ะ
ป๊อปพัวโอ้โหได้ขนมไหว้พระจันทร์เลย
ขนมอะไร
เปีย
เอาป่ะซื้อป่ะ
ว่าว่า
เออเออลองดูไหมลองดูไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่แพงเปล่า
แพงป่ะครับ
ไม่เป็นไรให้ฟรีแล้วแต่
ให้ฟรีให้ฟรี
เฮ้ยอีกรอบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดเสียงห้าเลย
แล้วแต่จะเอา
แล้วแต่
มามามา
โหไอ้นี่ทุ่มทุน
มา พร้อมนะพร้อม
แกต้องโดนฉันตบมาลิ
มาเลย
โอ้โหโอ้โห ไม่น่ามาอีกรอบเลยอะ ตบไม่เหมือนเดิมเลย
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยได้ขนมไหว้พระจันทร์เลย
ขนมอะไรวะ
ขนมอะไรวะ ไม่รู้จริงเปียะเออเปียะ โอ้โห
เสียของมาก
เสียของไม่เอาเสียของเอาเอาตังไปก็ดูน่าเกลียด
โอ้ยเนี่ยไม่อยากจะบ่นเลยเจ็บมือมากเลยอ่ะ
ยังมีตัวสุดท้ายยังมีตัวสุดท้าย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอพูดว่าอะไรนะ
เจ็บมือ
และหน้าเนี่ยแสบไม่พูดถึงมั้งอะ
มันเป็นการแสดง
โอเคเดี๋ยวเราดูตัวสุดท้าย
มาเลยคุณซามไว
มาลิ
มา
ดิฉันโมโหจัดเลยฉันโมโหจัดเลยแกต้องโดนฉันแน่ๆมาลิ
เธอพลาดสามรอบแล้ว มา
เดี๋ยว ไม่ต้องหลบ มา ตึกออกแล้วมา
ได้แน่นี่ได้แน่
มาลิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยตบสองมือ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยช็อกเลย
เป็นไง
สตัน
ตบตบซะได้ที่ตักทรายเลย
อะไร
พลั่ว
โอ้ มาลิจะใส่
อย่าอย่าอย่า
นี่มันแค่ตัวประกอบกระจอกงอกง่อยทำไมนะทำไมฮะฉันไม่ต้องแย่งใครหรอกค่ะถ้าเขาจะรักยืดใจเราก็รัก นี่ปากนี้มันต้องโดนตบเอามาสิ
โอ้ยดูมันร้ายดูมันร้ายสิคะ นี่มันร้ายมากเลยนะคะ ว้าย ตายแล้วตายแล้วโอ้ยเอาไว้ไม่ได้ค่ะท่านประธานโอ้ยดูสิ
ตายตายพัง พังพินาศ
เอ่อคุณพังพินาศและบ้านเขาอยู่ไหนคะ
ซอยสอง พังพินาศหมายถึงหนังฉันเนี่ย
จะพังพินาศ
ใช่จะพังพินาศก็เพราะว่านางเอกหนังของฉันเนี่ยไปสร้างเรื่องอื้อฉาวคลิปหลุดเนี่ยไปตบกับตัวประกอบแล้วใครมันจะดูหนังฉันวะ
อุ้ยเดี๋ยวนะคะนี่ฉันว่าดีนะคะเราก็ไม่ต้องลงทุนโปรโมทไงคะยิ่งด่ายิ่งดังค่ะ
ไอ้หุบปากเลย ท่านคะแต่หนูว่าไม่ดีหรอกค่ะมันแบบดังไปในแง่ลบๆอ่ะไม่น่ารักเลย
เฮ้ย ทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้วะ หมอบี้ คิดยังไงกับเรื่องนี้จะเอาไง
ผมว่านะครับตอนนี้ ลัคนากำลังเล็งรูหูท่านอยู่
โอ้ ใช่
เล็งรูหูเลย
ราหูกำลังเล็งลัคนาท่านอยู่เต็มเต็ม ท่านโดนเต็มเต็มเลยปีนี้ ไม่ยากปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านท่านใหม่
เออเดี๋ยวนะคะ นี่เปลี่ยนอีกแล้วเหรอคะนี่ยังเปลี่ยนไม่พออีกเหรอคะฮวงจุ้ยเนี่ยก็ดูสภาพท่านสิคะนี่ร่างทรงเจ้าพ่ออะไรคะเนี่ย นี่อะไรคะเนี่ย
เขาปรับฮวงจุ้ยนี่
นี่
จะมา อย่ามา ลามปาม
ขอโทษค่ะ
ลามปามหมอนี่เขาดังระดับประเทศระดับโลกก็ว่าได้นี่จะดังระดับจะไปจักรวาลแล้ว
ว้าย
เตรียมตัวเลี้ยงเลี้ยงส่งไปจักรวาลได้แล้ว
ไม่ใช่แค่จักรวาลต่อไปจะเดินทางไปถึงแกแล็กซี่
ใช่
อ๋อ
เมื่อวานยังไปดาวมา
ดาวอังคาร
ดาวคะนอง
ทำไมรถติด
แกแล็กซี่เรายังไม่ตบเลยว่าจะไปดูดวงให้เอเลี่ยนยังไม่เล่นเลย
เขาจะ
ไปดาวคะนองซะแล้ว
จริงๆแล้วเขาจะไปจักรวาลแล้ว
เสียดายจริง
ๆขอโทษค่ะ
มันมีมุกอยู่เหรอ
เคลียร์กันเองนะคะ
อย่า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 
ดูถูกฉันเกินไปแล้ว
ลามปามลามปามเนี่ยเพราะหมอเนี่ยมาอยู่กับฉันนานแล้วที่ฉันร่ำรวยมาทุกวันนี้เพราะใคร
เพราะหมอ
เพราะฉัน ฉันต่อสู้ด้วยลำแข้งของฉันเนี่ย
อ๋อค่ะ
เออตั้งแต่เป็นเพลงเพลงฉ่อยเป็นลิเกเป็นตลกเป็นทอล์กโชว์เป็นเนี่ยฉันเองแล้วมามีบ้านมีช่องเนี่ยเพราะใคร
เพราะหมอ
เพราะฉัน แล้วมีมีรถมีบริษัทเนี่ยเพราะใคร
เพราะหมอ
เพราะฉัน แล้วฉันแต่งตัวแบบเนี้ยเพราะใคร
อ๋อเพราะท่าน
เพราะไอ้หมอนี่แหละ ย้ายห่วงจุ้ยอะไรของ จะไม่เป็นผู้เป็นคนอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยแป้งอะแป้งอะทำไมไปทาที่ปากก็ไม่รู้
มันบอกให้อย่าทาเลยจมูกขึ้นมา
ใช่
มันจะบังลัคนาอะไรของมันก็ไม่รู้
บังโงเฮง
บังโงเฮง
ใช่
เออเนี่ย
คนจะได้เห็นริมฝีปากเวลาพูดอุ้ยทำไมพูดเพราะพูดนวลขนาดนี้นวลเหมือนแป้งเลย
แล้วเดี๋ยวเอาเอาเนคไทแล้วเอาเนคไทมาไว้ข้างคิ้วนี่มันห่วงจุ้ยอะไรคะ
คนจะได้เห็นชัดๆไงใส่สูทแล้วผูกไทแล้วไปติดกระดุมคนจะมองเห็นไหม
ใช่
อ๋อ
เขาปรับ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง
เออเขาปรับฮวงจุ้ยให้
คาดไม่ถึงเลยครับว่าคุณจะทำได้ขนาดนี้ค่ะ
ปากดี ดูถูกถากถาง
เฮ้ย
ท่านเศรษฐีบอกมันไปสิว่า ฉันน่ะเก่งกาจขนาดไหนฉันเคยทำอะไรให้ท่านเศรษฐีบ้าง
โอ้โหนี่อยู่เคียงข้างฉันตลอดฉันนี่ค่ะฉันให้เขาจับยามตลอด
อ๋อจับยามสามตา
จับยามสามคน
อ้าวเขามีจะจับยามสามตาค่ะ
ยามสามคนมันขโมยทีวีบ้านฉันไล่จับกันคืนนั้นจำได้ไหม
โอ้โหวิ่งตั้งสองชั่วโมงปล้ำกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อะไร
แข็งแรงนะมันแข็งแรง
นี่แค่ไล่จับยามแล้วเอามาดูห่วงจุ้ยเนี่ยเหรอคะ
เออโธ่ จับยามสำคัญนะจับยามเนี่ย
แล้วตอนนี้ก็จะให้ผมจับยามอีก
เอาไปจับมันทำไมล่ะคะมันขโมยอะไรอ่ะ
โอ้ยยามสามตาเป็นตำราโหราศาสตร์
ใช่
ของหมอบี้เนี่ยนะจะออกจากบ้านเนี่ยออกกี่โมงกี่นาทีดูยันวินาที
เหรอคะ
ก้าวบันไดขั้นแรกเนี่ยหายใจเข้าหรือหายใจออกกระพริบตากี่ครั้ง
อ๋อ
เออ
โอ้โห
ให้ก้าวเท้าซ้ายหรือก้าวเท้าขวาก่อน
โทษนะคะ
ไปฮะ
เออลูกน้องท่านดีอะไรไม่รู้ค่ะหนวกหูมากเลยค่ะ
เขากำลังดูฮวงจุ้ยอยู่
ดูดูดูฮวงจุ้ยไงเขาจะดู ออกเดินทางเนี่ยนะจะไปห้างเนี่ยดูเลยนะว่าจะมีที่จอดรถอยู่ชั้นไหนอะไรชั้นไหนไปได้เลย
ถูก
เนี่ยหมอคนนี้
ดูความปลอดภัยให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่
ไปแล้วเนี่ยจะเกิดอุบัติเหตุไหมไปแล้วจะเจ็บจะป่วยไหม
เพื่อรักษาชีวิตของฉันให้อายุของฉันเนี่ยยืนเป็นหมื่นปี
คารวะท่านฮ่องเต้
ลุกขึ้น
ขอพระไทย
เชิญกิน
นะ
เอาละครับตลกกันพอแล้วยังครับ
คงพอแล้วล่ะ
ถึงแก่เวลาแล้วครับดำเนินการได้ครับอาจารย์
ทำอะไรคะอาจารย์
จะทำยังไงอาจารย์บี้
การที่จะปรับฮวงจุ้ยใหม่นั้นก็คือต้องย้ายของที่วางผิดตำแหน่ง
เดี๋ยวย้ายอีกแล้วเหรอ
ย้าย
ย้ายมาแล้วย้ายอีกแล้วเหรอ
เคยย้ายมาแล้วเหรอ
ไม่ไม่เคยย้ายปรับหาของไม่เจอ
คืออันไหนที่ไม่ดีเนี่ยดูแล้วมันไม่สบายตาเราก็ต้องย้ายหลบไปที่อื่น
กลับบ้านจนหาของไม่เจอเลยเนี่ยตอนนี้
แต่ย้ายเอาไปเก็บไง
เอาลูกและไอ้ไอ้ของที่บ้านฉันอะไปไว้บ้านแกย้ายไปทำไม
โอ้อันนี้ไปแก้โง่เฮงของที่เอามาไว้บ้านนี้ถ้ามันไม่ดีเอาย้ายไปบ้านผมมันจะได้มีมงคล
โอ้มีมงคลไอ้ไอ้เครื่องซักผ้า
ไฟมันรั่วเนี่ยเอามาไว้ได้ยังไงอะ
อ๋อของร้อน
เดี๋ยวไฟดูด
เอาไปกระแสไฟ
ถูก
เป็นธาตุไฟ
ใช่
เป็นธาตุไฟ
มันย้ายยันแอร์ไปไว้บ้านมันเนี่ย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็นอนพัดลมก็ดีแล้วไงคะ
ไอ้เนี่ยแอร์ที่เศรษฐีใช้อยู่เปิดแรงไปนะเดี๋ยวก็เป็นไข้ปอดบวม
อ๋อ บวมเป็นงั้น
ต้องนอนพัดลม
อ๋อ
ผมถึงเอาพัดลมที่บ้านมาแลกกับแอร์
โอ้ถ้าขนาดนี้
ไฟผมเยอะ
เห็นไหม
ถ้าขนาดนี้เราไม่ต้องย้ายของท่านน่ะย้ายไปนอนกระท่อมปลายนาเถอะค่ะ
แก้ข่าวเลยว่าท่านไม่ได้ติดโควิดท่านแค่ติดโคโยตี้
เออติดโคโยตี้
กินไก่ไหมอ่ะอร่อยไอ้
อุ้ยตายแล้ว
ตายแล้วอ่ะซามไวคาบไก่ให้ฉันหน่อยดิ
อ๋อได้คาบไก่ละ
เธอทะลึ่งไม่ใช่ให้แมวนี่ก็ไม่รู้เสียดาย
วัวหาย
แจ้งอบต
ขี่ช้าง
จับแน่นๆได้
มือไม่พาย
สบายนี่
เดี๋ยว